โอเค มีคนใจร้อนแฮะ
อย่าร้องหยุดหยุดนะ ป้าเนี่ยเฮ้ยถึงขนาดจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเหรอยังไงมันก็เป็นลูกฉันนะ
จะเอาไปยัดตู้เซฟ
อ๋อเอาเลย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 เงียบๆเฉยๆไปเลย คนมา ปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดยังไง มี เอาลูกเออแต่มัดนะ ถ้าฉันปล่อยแกนะแกยังร้องอยู่นะแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่นะ มานี่จะปล่อยให้ แกมัดแกมัดมันเลยอย่าร้องนะ อยู่เฉยๆนะ ไม่ได้วูบแล้วขึ้นสิ นี่ พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ยเขามาไล่แมว
ฮัลโหลค่ะป้าวีนา แล้วเขาได้เอาอะไรไปหรือเปล่าคะ งั้นป้าวีนาเฝ้าไว้นะคะเดี๋ยวปิ่นรีบกลับ
ผมจำได้ว่าคุณสั่งไวน์ไว้ เขายังไม่มาส่งเลยผมว่าผมออกไปเอาดีกว่าดีไหม โอเค มีคนใจร้อนแฮะ
ไม่ต้องรับหรอก โอ้ยไม่ต้องรับหรอก
ผมจำเป็นต้องรับสายนี้เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวโอเคแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว ครับคุณปิ่น
ตอนนี้พวกอรัญญาแอบเข้าห้องพ่อ ฉันให้ป้าวีนาเฝ้าไว้แล้วส่วนฉันกำลังรีบกลับบ้าน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปเลยครับ เมื่อกี้คนงานโทรมาบอกว่าคุณอรัญญาเข้าไปขโมยของในห้องทำงานของคุณปรเมศนะครับ ตอนนี้ถูกป้าวีนาจับตัวไว้อยู่ เราควรจะต่อหรือว่าเราควรจะ
ทำไมทำไมแม่ฉันชอบสร้างแต่ปัญหาเนี่ย
ผมไปรอข้างนอก
อะไรคะ ว่าไง?